นี่ก็อยู่ไหน
อยู่ถึงบ้านแล้วนะครับ
ถึงบ้านแล้วถึงอุบลแล้วค่ะ
ถึงบนแล้วนะครับ
อุบลอยู่บ้านหนองโนนะคะตำบลชีทวนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ทำอะไรคะจะทำอะไร เก็บมะนาวไปฝากน้า
มาเก็บมะนาว
น้าอยู่อำนาจผู้บ่าวอำนาจ <laughs> ผู้บ่าวอำนาจ เก็บบักนาวบักนาวดกดก อันสามต้นอยู่เฮียนบ่มีผู้ใดกินกินน้ำบ่ทัน เก็บไปฝากน้า ใช่อยู่ทางอำนาจ เก็บบักนาวเบิ่งพี่น้องบักนาว นี่หน่วยบักนาวพี่น้องดูมือสิเท่าฝ่ามือแบมือ โอ้ ลูกใหญ่ นี่
บักสม <laughs> นะ
แม่นว่าหน่วยบักสมบ่ มามาเก็บต้นนี้ บ่ค่อยดกมันอยู่ไก่ครัว ต้นต้นนี้ไม่ค่อยดกว่ะตัวเอง
ไม่ค่อยดกนะ
เออไม่ค่อยดกเลย
เก็บเยอะหรือเปล่า
มันอยู่ใกล้ครัวไงแต่ว่าต้นนู้นน่ะดกดก มีสามต้นอันนี้ต้นแรกพุ่นต้นที่สองไปดูต้นนู้น เบื้องต้นที่สองเด้อพี่น้อง นี่ต้นนี้ต้นที่สอง ต้นนี้ก็ก็ลูกเล็กอ่ะ มีต้นนั่นแหละแต่ว่าฝั่งทางโน้นน่ะมันยังมีอีกนะหน่วยใหญ่อยู่
อืม
หรือว่าจะไปเอาต้นนู้นเลย
เรื่องเป็น
ไปเอาต้นนู้นไปเบื้องต้นที่สามป่ะพี่น้อง นี้ ต้นที่สามนะจ๊ะต้นนี้สีหน่วยใหญ่แน่เพราะว่าบ่มีคนเก็บนี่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  เบิ้งถั่วพี่น้องด้วยบักนาว เออนี่ ชูวับชูวับไปทางนู้น เออ ปาดโอ้ย เรื่องไอ้ บักม่วงเมืองยา ยายละปลูกไว้ เราะเราะเมืองเฮียน อย่า บักม่วงบักม่วงเมืองยา นี่บักม่วง เอาถุงมัดไว้ อัน นี่นะจ๊ะบักม่วงเมืองยา นี่เพิ่นเอาถุงมัดไว้นี่ นี่ หน่วยซ้ำหนาเหียเหีย คันบักม่วงเมืองยานี่ถ้า มันเฮิมๆอ่ะมันสิแซ่บแต่ว่าถ้ามันสุกแล้วมันสิบ่แซ่บเนี่ยถ้าซ้ำเนี่ยเอาไปกินน่ะมันสิแซ่บอยู่ถ้าถ้าสุกเลยน่ะบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ยายเราไอ้ มัด มัดใส่ถุงไว้ นี่ อันเพิ่นว่า การมันเดออกไปข้างนอกเฮียนเนาะมันเป็นกำแพง มีคนมาลักปิดเอาพะนะ เอาห้อยไว้จังซี่แหละเอาถุงมัดไว้คนลักปิดเอาเพิ่นว่า โอ้ยอยากเข้าอยากเอาไงก็เอาถอดก็เลยว่า น่ะเอาถุงมัดไว้ คนมันสิเอาเนาะเฮ็ดจั่งใดได้นะบักม่วง แต่ว่าบักม่วงอยู่เรือนบ่อึดแต่ว่าบักม่วงเมืองย่านบ่ค่อยมี มันหน่วยใหญ่พร้อมแล้ว คนเห็นคนก็สะออนคนก็เอาเนาะ อืมเราเอาถุงมัดไว้ ต้นบักม่วง มักปลูกตั่วยายเพิ่นมักปลูก มักปลูกมักอันนี้ บักนาวไหนมะนาวโชว์สิคะ ได้เต็มถุง นี่
สดๆจากต้น
อืม ยามมีก็มีมีหม้องมีก็มีมี อันอยู่โคราชมีแต่ได้ซื้อกินเอาแม่นบ่ อยู่โคราชมีแต่ได้ซื้อกินเอา
ลูกละห้าบาทอยู่โคราช
ลูกละห้าบาทได้จักหน่วย
<laughs> ได้ซาวบาทได้สามหน่วยอ่ะคิดเบิ่ง
สิ อยู่นี่เต็มต้นโลนถิ่มกินก็บ่เบิดกินก็บ่ทันเนาะนี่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 แนวใหญ่หนึ่ง อึ๊บ โอ้ดูเถอะ เบมเบมเลยบีบดู
เดือน
มันจะแบบปึ๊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 บ
มีน้ำน้ำมันเยอะ
มีน้ำใช่ไหม เบมเบมมาสั้น โอ้ยร้อนอ่ะ เดี๋ยวไปดูนะเราจะทำอะไรกันอีกกิจกรรมอะไรอีกต่อไป